สวัสดีจากปารีสนะครับ ผม ตั้งใจทำ คลิปวิดีโอนี้เป็นพิเศษนะครับ เพราะนั้นไม่ก็เพิ่ง ตัดสินใจเมื่อสักครู่นี้นะฮะไม่ไม่ไม่ได้เลยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ถึงตอนนี้เนี่ยการนับคะแนนล่าสุดที่ผมดูเนี่ยรู้สึกจะเก้า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะเพราะนั้นก็ คง ผลการ ผลคะแนนของสิ่งที่เรียกประชามติเนี่ยคงคงไม่ไม่เป็นปัญหาแล้วว่า เสียงที่รับ ทั้งรัฐธรรมนูญแล้วก็ทั้งคำถามพ่วงเนี่ย คงมีมากกว่าเสียงที่ปฏิเสธแน่นะฮะ ระดับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เอ่อผมก็ ผมทำคลิปนี้เนี่ยเป็นพิเศษสำหรับ เอ่อเพื่อนนักกิจกรรมนะฮะ activist เพื่อน นักศึกษาปัญญาชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่ มีส่วนร่วมในการรณรงค์ ให้โหวตโนให้ปฏิเสธ ทั้งร่างรัฐธรรมนูญคสช.แล้วก็คำถามพ่วง เอ่อก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะแต่ว่า คือ ที่ผ่านมาเราเรามีความเห็นต่างกันยังไงบ้างเนี่ยผมก็ได้ได้เขียนไปบ้างแล้วนะฮะแต่ เอ่อ หน้าที่นี้วันนี้เนี่ยคงไม่ใช่ เวลาที่เราจะ มาพูดกันเรื่องนี้นะฮะ เอ่อเรายังมีเวลาเยอะที่จะ มาพูด มาหาบทเรียนอะไรนะฮะ ผมเพียงแต่อยากจะบอก เอ่อเพื่อนๆทุกคนว่า ก็ขอแสดงความเสียใจนะฮะแล้วก็ สิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยก็เป็นความพยายามอย่างที่สุดแล้วนะฮะ หลายคนได้เสียสละไปเยอะนะฮะ หลายคนแม้ว่าผมจะไม่ ไม่เห็นด้วย ในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมก็มีความนับถืออยู่นะฮะ แล้วผมอยากจะถือโอกาสนี้เนี่ย แสดงความนับถือมา อย่างเพื่อนๆเหล่านั้นนะฮะ ระดับการอุทิศตัวเอง ให้กับการรณรงค์ครั้งนี้เนี่ย <coughs> เป็นอะไรที่ผม ผมนับถือนะฮะ ผมนึกถึงอย่างคนอย่างคุณโบอย่าง อย่างคุณโรมนะฮะ เพื่อนใน เอ็น ดี เอ็ม แล้วก็อีกหลายๆท่านที่ผมขออภัยที่ไม่สามารถเอ่ยชื่อในทีนี้ทั้งหมดได้นะฮะ ขอถือโอกาสนี้แสดงความขอบคุณแล้วก็ ความนับถือมา ขอถือโอกาสนี้ แสดงความนับถือมายัง คุณโตโต้นะฮะคุณปิยรัตน์ซึ่ง เมื่อ เมื่อกลางวันเนี่ยไปฉีกบัตร ประท้วงนะฮะแล้วก็โดนจับไปทั้งที่รู้ว่ามีโอกาสที่จะเจอกับข้อหาร้ายแรงโทษจำคุกถึงสิบปี ใครที่ติดตาม Facebook มาตลอดโดยละเอียดคงอาจจะจำได้ว่ามันหลายเดือนที่แล้วเนี่ยผมดีเบตกับคุณโตโต้อยู่นานเลยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจเรื่องระบบการเลือกตั้งนะฮะแล้วผมก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งคุณ โตโต้จะมีโอกาสในฐานะนักเรียนนิติศาสตร์เนี่ยมีโอกาสลองไปทบทวนดูนะฮะผมผมยังยืนยันว่าคุณโตโต้เข้าใจผิดในเรื่องนั้น แต่สิ่งที่คุณโตโต้ทำ วันนี้เนี่ย อันนี้เล่าให้ฟังตรงๆเลยนะผม ตอนที่ผมเห็นภาพคุณโตโต้ฉีกบัตรเนี่ย น้ำตาผมซึมอยู่นานมากนะฮะ <coughs> ขอฝากความรำลึกถึงแล้วก็นับถือไปยังคุณไผ่ดาวดินที่เมื่อวานโดนจับไปนะฮะ แล้วก็ไปถึง ทุกๆคนนะฮะในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาที่ รณรงค์ โหวตโนในภาวะ ที่ลำบากอย่างมากนะฮะ แล้วถูกจับถูกตั้งข้อหา ถูกเล่นงานต่างๆนะฮะ ขอได้รับความนับถือจากผมทุกคนนะฮะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าในที่นี้ก็คือว่า ไม่เป็นไรนะฮะ คืนนี้กลับบ้านไป นอนหลับให้สบาย นะไม่ต้องคิดอะไรลืมมันไปเลยนะฮะ ถือโอกาสพักผ่อน take a few day off อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แล้วเราค่อยมาว่ากันใหม่ อย่างหนึ่งที่เรารู้แน่ๆคือว่ายังไงมันก็ต้องมีพรุ่งนี้อีกนะฮะ ยังไงต้องมีวันพรุ่งนี้นะฮะยังไงต้องมีอนาคต ระบอบอำนาจแบบคสช.เนี่ย ไม่มีทางที่จะยืนยงคงอยู่ตลอดไปได้ ปัญหาอยู่เพียงแค่ว่ามันจะล้มไปเมื่อไหร่นะฮะ ผมจะมีโอกาสไปเจอพวกคุณ ที่กรุงเทพดูวันที่ ระบอบแบบนี้เนี่ย <coughs> ที่กดหัวคนเนี่ยมันล่มหรือไม่นี่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะอาจจะไม่มีโอกาสก็ได้นะฮะ แต่พวกคุณซึ่ง โดยเฉพาะคนที่ยังอายุยังน้อยเนี่ย จะมีชีวิตอยู่ทัน ได้เห็นวันนั้นแน่นอนนะฮะอันนี้ผมมั่นใจ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ อย่างที่บอกคืนนี้กลับไปนอนหลับให้สบายเลยนะฮะไม่ต้องคิดอะไร หยุดพักผ่อน สองสาม วันเป็นอาทิตย์ก็ได้ เรายังมีเวลาฮะ เวลาอยู่กับเราอนาคตอยู่กับเรา ราตรีสวัสดิ์ล่วงหน้าจากปารีสนะฮะ เดี๋ยวถ้าผมขยันและมีโอกาสอาจจะ มาทำคลิปกับเพื่อนบางคนเรื่องการวิเคราะห์อะไรบางอย่างนะฮะแต่ เฉพาะในที่นี้ผมเพียงแต่ต้องการส่งข้อความอันนี้นะฮะ ไปให้ทุกๆคน สวัสดีครับ